มาแล้วเนาะเข้ามาทักทายสบายดีทุกๆท่านเด้อกับเสาร์วันเสาร์เนาะวันที่เก้าธันวาคมหกหกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันพักผ่อนเนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็จะบ่หยุดที่จะได้รับโชคลาภเนาะ กับนิเคอิหุ้น วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นหุ้นพิเศษหุ้น วี ไอ พี เด้อเนาะ วันเสาร์ที่เก้าธันวาคมหกหก ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังเนาะได้รับโชคลาภนำกันตั้งแต่เช้าๆเนาะกับมือพักผ่อนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อเนาะ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ก็เข้าเข้าล่างเนาะพี่น้องเนาะ สี่ห้าเมื่อคืนนี้ห้าสี่เนาะท่านใดที่ว่าเล่นกับเนาะตัวล่างก็อาจจะได้โชคลาภนำเนาะท่านใดที่ว่า บ่ได้ซื้อล่างก็อาจจะบ่ได้นำเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยัง วันจันทร์เฮาก็ไปลุยกันต่อเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็จะมารับโชคกับ หุ้น วี ไอ พี กันก่อนเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเส้นเก่าเส้นเคยเด้อโอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่า หาร้านที่จะซื้อจะจิ้มเนาะบ่มีในแนวทางของหุ้น หรือว่าฮานอยที่เนาะบางร้านก็อาจจะบ่ได้เปิดรับเนาะแต่ว่าให้เข้ามาตรงบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะทางร้านจะมีให้บริการทุกๆแนวทางเลยเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้น วี ไอ พี หุ้นพิเศษเนาะหรือว่า แนวทางอื่นๆเนาะหวยอื่นๆคือมีครบจบในบ้านหลังเดียวเนาะคือรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านใดที่ว่า เข้าไปแล้วเนาะเข้ามาแล้วบ่ฮู้ทางที่จะเข้าไปทางร้านเนาะให้เข้ามาตรงที่ หวานใจได้วางไว้ให้เนาะตรงคอมเมนต์เด้อที่เป็นภาษาอังกฤษบ้านมั่งมีหกหกหกกดเข้าไปก็จะเข้าไปหาไลน์เนาะทักไลน์หาแอดมินกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเนาะจะได้แบบว่าซิดแบบว่าโอนไวทันใจแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้นำเด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้น วี ไอ พี มื้อนี้วันที่เก้าธันวาคมหกหกเนาะหวานใจ เฮ็ดได้ห้าเด้อหวานใจให้วิ่งลูดห้าเนาะ วี ไอ พี เนาะ ท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้น วี ไอ พี เสาร์อาทิตย์เนาะให้เข้ามาเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดห้าก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเนาะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเด้อมื้อนี้ หุ้น VIP เนาะเพราะว่าสิเป็นนิเคอิ VIP ฮั่งเส็ง VIP จีน VIP เนาะ คือ มัดรวมกับ VIP หมดเลยนะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มักกะลงเข้าไปจับจองไปคัดไปจิ้มกันได้เลยเด้อเนาะบ่ว่าท่านจะจิ้มตัวใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้คัดได้เจาะออกมาให้เนาะสำหรับสายรูดก็คือรูดได้เลยเนาะแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็ไปฮอดรอบบ่ายเลยเนาะกับ หุ้น VIP มื้อนี้เนาะแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้เนาะทุกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะเฮงเฮงปังปังกับนิเคอิหุ้น VIP ตั้งแต่เช้าๆเนาะขอให้เป็นเช้าที่ดีและก็เป็นเช้าที่พี่น้องได้รับโชคนำกันนะพี่เนาะก็ไปพบกับหวานใจอีกเนาะกับช่วงของฮานอยเด้อขอให้ท่านจงโชคดี